วันนี้เรามาอยู่ที่ประตูท่าแพนะคะ เชียงใหม่ มาทำงานกันนะคะ แต่ว่าแวะกินข้าว กับสาวๆ คณะประมูลป้ายทะเบียนรถ สาวๆเลือกกินสุกี้ช้างเผือกกันวันนี้
ชื่อสุกี้ช้างเผือกนะคะ
สุกี้ช้างเผือก นี่ก็ ต่อแถวรอกันนะคะ วอกแวกนะคะวอกแวก วอกแวกมาดูบัวลอย บัวลอยไข่หวานเจ๊ซวง มีพวกรวมมิตรกะทิสดเครื่องเพียบ มีชาวคณะนะคะแยกตัวมากินร้านตัวกลมอาหารตามสั่ง แปดกินอะไร ผัดซีอิ๊วนั่งรอสวยๆคนเดียวเหมือนเหมาร้านเลยนะ แบบเหมือนเป็นเหมาเป็นร้านส่วนตัว ยังไม่หมดตามเจ๊ชมไปเจ๊ชมเขาไปไหนของเขาวะ สาวๆ นี่มี ข้าวเหนียว มะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน มีรางวัล Customer Review Award ด้วย เต้าหวยนมสดกับโจ๊กหมู
นี่มีตอนนี้น่ากินมากเลยอ่ะแต่กล้วยมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ
เครื่องเพียบ
เหมือนกัน
มีความสงสัยในซาลาเปานะคะเนื่องจากมีแกร็บมารับ พงศธรซาลาเปา
มัน อ๋อมัน
อ๋อแนะนำหมั่นโถ โดนแล้วนะคะสั่งหมูสับไข่เค็มกับขนมจีบอย่างละหนึ่ง มันโถน่ากินวะ
แล้วเป็นหมูสับสองลูกใช่ไหมครับ
ครับ
หมูสับก็เป็นกลายเป็นสองลูกใช่ไหมครับ
ครับเป็น2ลูกครับ
ครับผม
ได้แล้วมีผักด้วย 40 บาทนะคะ มีโต๊ะแล้วนะคะ มาแล้วนะคะขนมจีบหมู
นี่เป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ
มีลายเซ็นถนัดสีด้วย
จริงเหรอ
นี่ที่โลโก้เขา
อ๋อ อันนี้
อ่ะลอง
ไม่รู้เหมือนกันว่าอร่อยหรือเปล่าแต่รู้ว่ามันร้อนมากเฉลี่ยลองไหมมันก็คุณว่าแป้งไม่เยอะหรอก
ร้อนแน่เลยอ่ะ อ๋อ แป้งไม่เยอะ แล้วหมูนี่คือแบบว่าข้างในมีไส้อย่างอื่นปนเยอะไหม
ก็คือเขาขนมจีบเลยอะ
เออ
แต่ว่า
อ่ะฮะ
ลูกละ5 บาท แล้วรสชาติแบบนี้ก็ถือว่าโอเค
อ๋อ นึกว่าจะติ โอเค เย่ขอบคุณค่ะ นั่งไปก็เสียตังค์นะคะ น้ำเต้าหู้นมสดร้านข้างๆนะ สั่งมาแล้ว 20 บาท ลืมบอกว่าหวานน้อยหวานปะวะ อร่อยอร่อยไม่หวานเกินไป มาแล้วนะคะ สุกี้แห้งหมูของหลีนะคะ ลองชิมแล้วก็มีหอมกลิ่นกระทะแบบไม่ไหม้นิดนึงนะ ส่วนน้ำจิ้มก็ไม่เผ็ดค่ะ รสชาติกำลังอร่อยดี นี่คนเสิร์ฟมาแล้ว คนเสิร์ฟมาแล้ว นี่
เนี่ย
ของพี่ชมอะไรคะ
น้องค่ะ
ทะเลน้ำ
ไม่ค่ะจะรบกวนขอน้ำจิ้มเพิ่มด้วยค่ะ
หมูนะคะ นุ่มมากเลย ของพี่ชมนี่ซีฟู้ดเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคค่ะ ยังไม่ได้กินเนื้อเลยกินแต่ผัก
กินอะไรกันคะ สุกี้ อันนี้นี่คือใส่น้ำจิ้มไปแล้ว อร่อยปะ
อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มยังใส่ไม่หมดเลยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวว่าจะราดอีกทีนึงค่ะ
หนู
เกลียดเสียงว่ะ
เติมโชว์